คงปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกวันนี้ชีวิตของเราผูกติดอยู่กับโลกดิจิทัลแบบแยกกันไม่ออก แต่รู้หรือไม่ว่าเทคโนโลยีดิจิทัลไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ใช้อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันเท่านั้น เทคโนโลยีดิจิทัลยังสามารถสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิตเราได้ จะดีแค่ไหนหากสิ่งเหล่านี้สามารถนำไปใช้เพื่อพัฒนาสังคมในด้านอื่นๆได้ กองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมสนับสนุนในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่นำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืน ผ่านการให้ทุนอุดหนุนการวิจัย และพัฒนาด้านดิจิทัล แก่หน่วยงานของรัฐ และเอกชน หรือบุคคลทั่วไป สำหรับองค์กรหรือประชาชนที่สนใจ สามารถยื่นเอกสารข้อเสนอโครงการ ผ่านกรอบนโยบาย 6 ด้าน ดังนี้ 1. Digital Manpower 2. Digital Health 3. Digital Agriculture 4. Digital Technology 5. Digital Government and Infrastructure 6. Digital Agenda หากคุณมีไอเดียสร้างสรรค์ที่พร้อมเปลี่ยนแปลงสังคม และสร้างประโยชน์ต่อสาธารณะ สามารถติดตามการเปิดรับข้อเสนอ หรือกิจกรรมสำหรับการขอรับการสนับสนุนในครั้งต่อไป ได้ทางเว็บไซต์ defundonde.go.th